สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับใน channel ของตัวเองนะครับรถมือสองคัดเกรด by เนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะครับคันนี้เป็น All New Isuzu นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า Z นะครับเป็นตัว Minor Change โฉมปัจจุบันเลยนะครับ เป็นตัว Highlander Cab เปิดได้นะครับเป็น Space Cab นั่นเองนะ คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ warranty ศูนย์ยังเหลืออีกหนึ่งปีนะครับเลขไมล์ของคันนี้เพียง เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เปิดตัวป้ายแดงก็ เจ็ดแสน นะครับ คันนี้นะ รถก็ปี สิบเก้า ปีนี้ปี ยี่สิบเอ็ด สอง ปีนะครับ แต่ไมล์ เก้าพัน นะครับ หลายคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมไมล์น้อยนะครับ ผมก็แจ้งตรงนี้เลยนะครับ ว่ารถนะครับ บางคันนะครับ ก็จะเป็นรถที่เจ้าของเดิม ผ่อนไม่ไหวนะครับ รถคันนี้ยังเป็นทะเบียนชลบุรีอยู่นะครับ สวยๆ สีขาว ก็เดี๋ยวบริษัทเพชรยนต์ก็จะมีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในตัว All New Isuzu ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เป็นตัว Highlander Space Cab All New ที่ต้องบอกว่าหล่อมากจริงๆนะครับ คันนี้ลงตัวมากนะครับ เจ้าของเดิมก็มีการตกแต่งนะครับ ล้อแม็กนะครับ แล้วก็ยาง soft มาให้นะ ชุดนี้ก็ น่าจะมีครึ่งแสนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดัดแปลงเครื่องยนต์หรือว่าช่วงล่างแต่อย่างใดนะครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับ คันนี้ปี สิบเก้า ไมล์ เก้าพัน นะครับ สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ คันนี้ด้านหน้าก็จะเป็น minor change หมดเลยนะครับ ทั้งกระจังหน้าไฟหน้าและกันชนนะครับ ไฟหน้าของคันนี้นะครับ โดยรวมแล้วเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี daytime running light ให้นะครับ เป็นเป็น new แบบว่า daytime นะครับ จะเป็นเหมือนดวงตาแล้วก็มีลูกตาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ชุดกันชนแนบสนิทกันชนมากนะครับ สีแท้เดิมทั้งคันนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะกระเถิบมาอยู่ด้านล่างนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกเลย ไฟเลี้ยวจะเป็นดวงบน ที่เป็นสีส้มๆอยู่ดวงบนนะครับ สีสวยๆเดิมๆกระจังหน้าเดิมๆนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ กระจังหน้าเป็น gloss black ตัดกับโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้ Isuzu อยู่ครบเลยนะครับ คันนี้เป็นไฟ New Projector นะครับ หล่อมากนะครับ ชุดกันชนใหม่เอี่ยมนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน สีเดิมทั้งคันราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ มาพร้อมล้อแม็ก น่าจะเป็นงานไทยนะ เหมือนจะเป็นเลนโซ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมพาให้ดูอีกทีนะครับ แต่ยางคันนี้เป็นยาง soft นะครับ เป็นยางเรเดียนแท้นะครับ เป็นแม็กหกเป็นแม็กเจ็ดก้านนะครับหกรูร้อยนะครับ มาพร้อมคาลิปเปอร์ เป็นคาลิปเปอร์ Brembo นะครับ สีเทาๆเนาะ นะครับ ยางขนาดก็ก็เป็น สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ ก็เป็นยาง soft นะครับ แต่ช่วงล่างเดิมๆ ชุดบังโคลนเดิม โช้คเดิมนะครับ คอยสปริงเดิมหมดทุกอย่าง นะครับผม นี่นะ ตัวยาง soft จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆเลย นะครับ ครับทุกอย่างเดิมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับมีกาบบันไดด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ เป็นสีเทาตัดกับสีดำด้านนะครับ ช่องไฟแผงประตูนะครับ ตรงสนิทนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยประตูเดิมนะครับคันนี้มาพร้อมโลโก้ใหม่นะครับ เป็น Minor Change แล้วนะครับ โลโก้ Highlander นะครับ ดูเนื้อสีนะครับ ผมบอกแล้วว่าสีเดิมสีแท้โรงงานสวยๆเลยนะครับ กระจกมองข้างก็ตรงปลายมีไฟเลี้ยวนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับ เป็นตัว Minor Change นะครับ เขาเรียกไฟอะไรนะ ที่มันเป็นวิ่งวิ่งนะครับ มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมนึกก่อนผมทำการบ้านก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาแจ้งอีกทีนะครับ คันนี้ก็ด้านข้างก็มีกันสาดให้สี่บานเลยนะครับ พร้อมโลโก้ Isuzu Dmax นะครับ ติดมาจากศูนย์ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ น่าจะ สี่สิบ รอบคันเลยนะครับ ตัว cab ตรง cab น่าจะ หกสิบ ตรงนี้ สี่สิบ นะครับ นี่นะครับ มีดีไซน์ตรงแผงประตูนะครับ ให้ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับ ตัว cab เปิดได้ ตัวมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ แต่ว่าเป็นดีไซน์ใหม่นะ จะสังเกตได้ว่าตรงหัวมันจะมุดลงนะครับ แล้วตรงปลายจะชี้ขึ้นนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมกุญแจแบบนี้นะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ สวยงามมากนะครับ คันนี้นะ โดยรวมนะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงไป หนึ่งแสน บาทนะครับ คันนี้นะครับ เป็นตัว Space Cab ยกสูง Highlander นะครับ มาพร้อมแม็กและยาง soft นะ แน่นอนนะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ เหลือๆแล้วนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ คัสทรงคัสซีเดิมหมดนะครับ ยางอะไหล่ท่อไม่มีขึ้นสนิมนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ไม่มีจอดแช่น้ำแน่นอนนะครับ ดูคัสทรงคัสซีอะไรเรานะ เดิมหมดนะครับ ท่อแคตตาล็อกตรงอะไรติกทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สวยมากจริงๆนะครับ คันนี้ไฟท้ายเป็น Minor Change นะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี แบบใหม่นะครับ เป็นเส้นๆนะ ไม่ได้เป็นหลอดไส้นะ เป็นเส้นๆนะครับ ด้านท้ายของคันนี้หล่อมากนะครับ โลโก้ทุกจุดอยู่ครบเลย Isuzu Dmax Z ดี ดี ไอ นะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ พอเป็นปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ชุดด้านหลังเนี่ย ตรงนี้ไฟท้ายที่ผมบอกว่าเปลี่ยนใหม่นะครับ สังเกตจะเป็นขีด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 นะครับ แต่เป็นหลอดไส้นะ ตรงนี้จะเป็นดวง แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้นะครับ ชุดกันชนด้านหลังก็จะเปลี่ยนใหม่ Minor Change นะครับสำหรับ All New Isuzu นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดติดมาจากศูนย์เลยนะครับ มันจะไม่เหมือนกันชนเมื่อก่อน มันจะเป็นเหล็กร้อยลงไปใช่ไหมครับล็อตร้อยน็อตด้านล่างนะ แต่ตรงนี้ติดมาอย่างนี้นะครับ สวยมากนะครับ ดีไซน์ต้องบอกว่าสวยจริงๆ คันนี้นะ เป็นรถกระบะที่เรียกได้ว่า ออปชั่นรถเก๋งนะ เพราะว่ารถกระบะสมัยนี้นะครับ เขาทำภายในแล้วก็ระบบอำนวยความสะดวกได้ดีนะครับ เยี่ยมเลยนะ คันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ พร้อมครอบโครเมียมนะครับ ดูร่องรอยนะ ไม่มีแบบขนแมวเลยนะ รถไมล์ เก้าพัน นะครับ ราคา ห้าเจ็ดเก้า คุ้มมากจริงๆ คันนี้นะ All New Isuzu Dmax ปี สิบเก้า นะครับ ล้อชุดล้อก็ครึ่งแสนนะครับ สีสวยๆนะครับ แม็กไลเนอร์เดิมๆ โลโก้ Isuzu อยู่ครบนะครับ แม็กไลเนอร์นี่แทบไม่มีรอยใช้งานเลยนะครับ สวยมากนะครับ พร้อมที่หูจับยึดนะครับ หกจุด ฝั่งละสามนะครับ เม็ดอาร์คซีลต่างๆนะครับ รอย robot อยู่ครบหมดนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ เดิมๆ เดิมทุกจุดนะครับ รถบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ผมบอกเลยว่าใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนกับกระบะ All New Isuzu คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Z ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาเพียง ห้าเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะครับ ไมล์ เก้าพัน นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมมุดไปดูด้านล่างก่อนนะครับ โอเค มุดไปดูด้านล่างนะครับ โช้คเดิมนะครับ แหนบเดิม คอยสปริงเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เพลาเดิม ท่อเดิมนะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวผมพาชมด้านในนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ที่ผมบอกว่าสวยจริงๆ ก็คือภายในนี่แหละนะ นี่นะครับ ดูภายในกันเต็มๆ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับ เป็นสีดำ รับแบบรับหัวไหล่ รับสะโพกนะครับ แล้วก็คือเป็นเบาะแบบอารมณ์เหมือน Transformer นะครับ เป็นเบาะในตัวรถยุโรป ส่วนใหญ่จะอยู่ในตัวรถยุโรปนะครับ คือทั้งดีไซน์แผงประตูของเขานะครับ และคอนโซล หน้าจอยังเป็น touch screen นะครับ เดี๋ยวผมเปิดกุญแจให้ดูเลย นี่นะครับ นี่หน้าจอเขาแสดงผลแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ มีโลโก้อีซูซุครบเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีเทากัน ข้างบนหุ้มด้วยหนังเดินด้ายจริงมานะครับ ตรงนี้ไฟผ่าหมากนะครับ คันนี้อันนี้เขาก็เตือนว่าแบบไม่ควรเล่นจอเวลาขณะขับรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกปิดอยู่ ตัวแอร์เป็น manual นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ มีปุ่ม เอ ซี นะครับ ตรงนี้ก็ปรับวนอากาศ อันนี้อุณหภูมิอันนั้นความแรงพัดลมอนุทิศทางนะครับ ด้านล่างก็มีไฟเตือน Passenger Airbag ยู เอส บี และ Power Outlet นะครับ แล้วก็มีปุ่มลงทางลาดชันนะ คันนี้นะ สวยมากนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยผมบอกเลยว่าดีไซน์นี่สุดๆ เหมือน Audi เลย เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังต้องยกอันนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ดันซ้ายสุด แล้วก็ดึงขึ้นข้างหน้า ถ้าเข้าธรรมดาก็ไม่ต้องยกดันได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ยกขึ้นจะเข้าเกียร์ถอยหลังไม่ได้นะ ที่ครอบคันเกียร์ก็เป็นสีดำ gloss black ตัดกับสีเทา metallic แล้วก็สีเทานะครับ พร้อมถุงเกียร์เดินด้ายจริงมาเป็นตะเข็บคู่สวยๆนะครับ ตัวคอนโซลเป็นสีดำที่วางแก้วน้ำตรงนี้ที่เท้าแขนนะครับ เป็นหนังนะครับ เป็นหนังสังเคราะห์ ตรงนี้เป็นช่องเก็บสัมภาระสวยๆ คันนี้นะครับ ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ แน่นอนด้านบนก็จะมี sound light surround ให้สองฝั่งนะครับ ระบบเครื่องเสียงอำนวยความสะดวกสูงสุดนะครับ หัวหมอนนี่เป็นแบบสีดำนะครับ แล้วก็เดินด้ายจริงมา ดูนะครับ ให้ซูมให้ดูใกล้ๆเลยตัวเบาะนี่สปอร์ตจัดๆเลยนะครับ คันนี้นะฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ ห้าเจ็ดเก้า สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ที่เนสเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ มีปรับสูงต่ำไฟหน้านะครับ traction control นะครับ ช่องแอร์ใหม่ minor change นะครับ พวงมาลัยแบบใหม่นะครับ เป็น minor change แบบฝั่งฝั่งนี้มี cruise control นะครับ cruise control นะครับ เวลาใช้ก็กดปุ๊บแล้วก็เซตได้เลย สังเกตที่ผมกดมันจะมีอันนี้ขยับอยู่ข้างหน้านะครับ เนี่ยนะครับ เวลาก็จะกดใช้ cruise control กดปุ๊บจะมีสัญลักษณ์แสดงผลตรงนี้ เวลายกเลิกก็มันก็จะหายไป คือเวลาขณะที่เราใช้อะปุ่มมันจะเป็นไฟมันจะเป็นสีเขียวนะ แต่ตอนเนี้ยรถมันไม่ได้วิ่งไง ไฟมันก็เป็นสีขาวๆไข่ๆ พอรถมันวิ่งไฟมันจะเป็นสีเขียวนะครับ หน้าจอไฮโซมาก ตรงนี้ดิจิตอลนะครับ ฝั่งนี้เป็นม่านวัดแบบเข็มให้อารมณ์สปอร์ตอยู่ พวงมาลัย minor change นะแอร์แบ็กคู่หน้าฝั่งนี้เป็น multifunction แบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ยู เอส บี รับสายวางสายอะไรต่างๆนะครับ ดูเนื้องานนะครับ สวยมากไม่มีถลอกนะครับ เป็นสีเทาเมทัลลิก อันนี้เดินได้จริงมานะครับ สวยๆเลยนะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับคันนี้นะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ในตัว Space Cab ปี สิบเก้า ไมล์ เก้าพัน คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ติดที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเนสเพชรยนต์นะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว cab น็อตเนิร์ดอะไรต่างๆนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ สนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้ช่วงนี้ใกล้งาน Grand Sale นะครับ มีรถสวยๆเข้ามามากมายเลยนะครับ ทั้งรถกระบะรถเก๋งนะครับ หรือจะเป็นรถตู้ รถหรู วี ไอ พี Camry Accord นะครับ Fortuner เอช วัน หรือจะเป็น Toyota Alphard Vellfire นะครับ เรามีหมดเลยนะครับ วันนี้ผมนำรถสวยๆ คันนี้มานำเสนอท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เป็น All New Isuzu Dmax โฉมปี สิบเก้า นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แซด ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ราคา ห้าเจ็ดเก้า เลขไมล์ เก้าพัน นะครับ ล้อแม็กครบๆเลย ช่วงล่างเดิม เครื่องยนต์เดิมนะครับ ล้อแม็กกับยางนี่ก็ครึ่งแสนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ กับคันนี้ป้ายแดงก็ เจ็ดแสน นะครับ ก็สนใจก็ลองติดต่อผมเข้ามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ กับรถสวยคัดเกรดคุณภาพ by เนสเพชรยนต์นะครับ